สวัสดีนักเรียนชั้นม .หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ Kru Pu Ornrurdee ในเรื่องคำพ้องค่ะ พร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญเลยค่ะ คำพ้องในภาษาไทยนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ รูปแบบด้วยกัน แบบแรกนะคะ ชื่อว่าคำพ้องรูป อย่างที่สองคือคำพ้องเสียง อย่างที่สามคือคำที่พ้องทั้งรูปและเสียง อย่างที่สี่คือคำพ้องความหมายค่ะ คำว่าคำพ้องมีความหมายว่า มีการเกี่ยวข้องกันไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง ตามสี่ลักษณะที่กล่าวมานะคะ มาดูคำพ้องอย่างแรกกันเลยค่ะ อย่างแรกคือคำพ้องรูป คำพ้องรูปเป็นคำที่เขียนสะกดเหมือนกันเลยนะคะ แต่เวลาอ่านนั้นต่างกัน แล้วก็ความหมายนั้นก็ต่างกันไปด้วย ตัวอย่างนะคะ นักเรียนลองฝึกอ่านคำพ้องรูป พร้อมกันกับครูนะคะ กระบวนหนึ่ง ตัวเขียนไม่เปลี่ยนแปลก แต่อ่านแยกสองความตามวิถี วัดเขมาโกดเขมา เพลาก็มี แต่ที่นี้ไปถึงป่าเพลาเย็น ที่ริมเชิงเสลาภูผาใหญ่ ล้วนก่อไผ่ลำสะล่างสะเหลาเห็น หัดโบกปูนใบเสมากว่าจะเป็น หน้าโฮเต็นปลูกสะเหมาดูเพลาตา ใครไปตัดต้นสโหนที่คลองโสน ตัดจนโกรนเหี้ยนหักเอาหนักหนา ปูแสมแลขะเดาเขดาระงา เป็นวาจาสองเงื่อนอย่าเฟือนทาง อ่านได้ไหมคะ นักเรียนมาดูความหมายของคำที่เป็นสีสีจากบทประพันธ์เมื่อกี้ค่ะ ทำไมคำเหล่านี้เขียนเหมือนกัน แต่ทำไมอ่านต่างกัน เพราะคำเหล่านี้เป็นคำพ้องรูปนั่นเองค่ะ นักเรียนมาดูคำแรก เขมา ถ้าอ่านว่าเขมา ย่อมาจากชื่อวัด ชื่อหนึ่งนะคะ หรือแปลว่าความสบายใจนั่นเอง แต่ถ้าหากเราอ่านว่าเขมา หรือมันก็คือโกดเขมเหลา เป็นชื่อเครื่องยาสมุนไพรไทยชนิดหนึ่งค่ะ คำที่สอง ถ้าอ่านว่าเพลา จะหมายถึงแกนล้อรถ หรือดุมล้อรถ ล้อเกวียน ที่สำหรับเสียบล้อสองข้างและทำให้วิ่งไปได้ แต่ถ้าอ่านว่าเพลา จะหมายถึงเวลา หรือการเวลาค่ะ ต่อไป คำนี้ค่ะ ถ้าอ่านว่าเสลา จะแปลว่าหินค่ะ แต่ถ้าอ่านว่าสลา จะหมายถึง โปร่ง สวยงาม เช่น ต้นไม้ต้นนี้ดูแลสลา แปลว่าดูโปร่งสวยงามค่ะ คำต่อมา คำนี้ถ้าอ่านว่าเสมา จะหมายถึงใบเสมา ถ้าหากนักเรียนนึกไม่ออก ครูเอารูปมาให้ดูค่ะ เสมาที่นักเรียนเจอจะหน้าตาเป็นแบบนี้ หากใครเคยไปวัด นักเรียนจะเห็นได้ว่าจะพบว่ามีใบเสมาอยู่รอบๆตัวโบสถ์ตราเสมาธรรมจักรเป็นตราประจำกระทรวงศึกษาธิการ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าทุกๆสถาบันการศึกษาจะมีตราเสมาธรรมจักรนี้ปรากฏอยู่ทั่วไปค่ะ คำนี้ถ้าอ่านว่าสเหมาจะแปลว่าหญ้านะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าสโหนถ้าอ่านว่าสโหนจะหมายถึงไม้ล้มลุกชนิดหนึ่ง ดอกสีเหลืองกินได้ หากใครนึกภาพไม่ออก ครูมีรูปมาให้ชมนะคะ เห็นไหมคะ ต้นมันคล้ายๆกับต้นแคเลย ใครเคยกินดอกสโหนผัดใส่ไข่บ้าง อร่อยนะคะ ลองชิมดู ถ้าอ่านว่าโสนจะเป็นชื่อคลองนะคะ ต่อไปค่ะ คำนี้ถ้าอ่านว่าขะเดาจะหมายถึงเลือดกำเดา หรือเดือดร้อน หรือร้อน ถ้าอ่านว่าเขดา จะแปลว่าเขต หรือพื้นที่ค่ะ ต่อไปคำแถมอีกหนึ่งคำ หากนักเรียนสงสัย คำว่าระงา เป็นภาษาเขมรนะคะ แปลว่าหนาว ซึ่งบทประพันธ์ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ ปูเสม แลขะเดา เขดาระงา หมายความว่าปูแสมเขตร้อน แลดูเหมือนมันหนาวนะคะ ต่อไปค่ะ คำพ้องเสียง คำพ้องเสียงคือคำที่เขียนสะกดต่างกันนะคะ แต่ว่าอ่านออกเสียงเหมือนกันเลย แต่ที่ต่างอีกอย่างหนึ่งคือความหมายค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ นักเรียนพิจารณาข้อความนี้ค่ะ สวดมนต์เย็นบนพระที่นั่งบ่ายวันนี้มังคะ เสด็จให้มาทูลถามเสด็จว่าจะเสด็จหรือไม่เสด็จ ถ้าเสด็จจะเสด็จ เสด็จจะเสด็จด้วย และเสด็จก็ตรัสตอบว่า พลอยถ้าจะยังไม่เคยได้ยินภาษาชาววังไหน พลอยบอกมาลัยเขาสิว่า เสด็จให้ไปทูลเสด็จว่าเสด็จจะเสด็จ ถ้าเสด็จจะเสด็จด้วย เสด็จก็จะดีพระทัยมาก เนื้อความนี้มาจากนวนิยายเรื่องสี่แผ่นดินนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่ามีเสด็จอยู่สองคำเท่านั้น เสด็จแรกแปลว่าไป เสด็จที่สองหมายถึงตัวบุคคล ซึ่งเสด็จที่นี้หมายถึง กลุ่มเชื้อพระวงศ์ชั้นพระองค์เจ้ามีสองพระองค์ด้วยกันนะคะ คือเสด็จของแม่มาลัยกับเสด็จของแม่พลอย หากนักเรียนสนใจนวนิยายเรื่องสี่แผ่นดิน ให้ไปหาอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ เนื้อความที่กล่าวมานี้แม่มาลัยได้บอกว่าเสด็จของแม่มาลัยนั้นให้มาถามเสด็จของพลอยว่าจะไป พระที่นั่งไหม อ่า นี่คือสิ่งที่อธิบายไว้นะคะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างคำพ้องเสียงและการใช้อื่นๆค่ะ ข้อหนึ่ง ครูจะพูดถึงคำว่ากฎ อ่านว่ากฎเหมือนกันแต่สะกดต่างกันนะคะ กฎแรกดอชฎาสะกด หมายถึงข้อกำหนด เช่นกฎของลูกเสือ กฎกติกามารยาท กฎสอง หมายถึงการบังคับลงหรือการข่มเช่น เขาเอามือกดหัวฉันไว้ ฉันกดปุ่มรีโมท กฎที่สามคือคำว่าปรากฏ ไม่ได้มีในที่นี้นะคะ ปรากฏ สะกดด้วยปอปลา รอเรือ สระอา กอไก่ และตอประตักค่ะ ต่อมาคำพ้องเสียงตัวอย่างที่สองคำว่ากัน กันแรกหมายถึงหู กันที่สอง ถอฐานกรันเห็นไหมคะ หมายถึงคอเช่น ทศกัณฐ์ กันที่สาม หมายถึงกั้น ห้าม โกนให้เสมอกัน เช่น ช่างกำลังกันผม ฉันเอามือกันเพื่อนไว้ กันที่สี่ หมายถึงระยะเวลานานมาก เช่น จงรักกันชั่วกับชั่วกันค่ะ ต่อไป ตัวอย่างคำที่สามนะคะ คำว่าการ การแรกรอเรือสะกดหมายถึงงาน หรือสิ่งที่ทำขึ้น การที่สองรอเรือสะกดเช่นเดียวกัน แต่มีนอนเนนการันด้วย หมายถึงเหตุ หมายถึงเขา หมายถึงมูล เช่น วันนี้เกิดเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นขึ้น การต่อมาลอลิงสะกดหมายถึงเวลาค่ะ เช่น การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว การต่อมา ลอจุฬาสะกดหมายถึงดำ เช่น เขาเป็นไข้การ หรือจังหวัดกาฬสินธุ์ที่แปลว่าเมืองน้ำดำค่ะ การต่อมานอหนูสะกด หมายถึงตัดเพื่อให้แตกใหม่เช่น พ่อการต้นมะม่วงในสวน การต่อมามีต่อเต่าการันด้วยนะคะ หมายถึงเป็นที่รัก การต่อมาทอทหารการัน หมายถึงบทกลอนค่ะ และนอกจากนี้ยังมีตัวอย่างคำพ้องเสียงอื่นๆนะคะ เช่นคำว่ากรรม คำว่าจันทร์ คำว่าไม่ คำว่าโจทย์ คำว่าเยาว์ คำว่าขัน คำว่าทรัพย์ คำว่าชาติ เป็นต้นค่ะ คำว่ากรรม กรรมแรกหมายถึงกำมือ กรรมที่สองหมายถึงการกระทำ คำว่าจันทร์อาจจะเป็นชื่อหรือโจทย์จันทร์ จันทร์ที่สองหมายถึงวันจันทร์ พระจันทร์ คำว่าไม่ ไม่มีความหมายปฏิเสธค่ะ ไม่คำที่สองหมายถึงไฟไหม้ ต่อไปค่ะ คำว่าโจทย์ โจทย์แรกหมายถึงโจทย์เลข โจทย์ที่สองหมายถึงโจทย์จำเลย เป็นภาษาทางกฎหมายค่ะ คำว่าเยาว์ เยาว์แรกคือราคาย่อมเยา เยาว์ที่สองมาจากคำว่าเยาวชนค่ะ คำว่าขัน ขันแรกคือการขันน็อต ไก่ขัน ขันที่สองคือพระขัน ต่อไปคำว่าทรัพย์ค่ะ ทรัพย์แรกหมายถึงซับน้ำตา ทรัพย์ที่สองคือทรัพย์สินค่ะ คำว่าชาติ ชาติแรกหมายถึงสีแดง ชาติที่สองหมายถึงเชื้อชาติ สัญชาติ ประเทศชาติค่ะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าคำเหล่านี้ออกเสียงเหมือนกัน เราจึงเรียกว่าคำพ้องเสียงค่ะ ต่อไปอย่างที่สามเป็นคำที่พ้องทั้งรูปและเสียง คำพวกนี้คือคำที่เขียนสะกดเหมือนกัน อ่านออกเสียงเหมือนกันเลย แต่ความหมายนั้นจะแตกต่างกันตามบริบทของประโยค คำเหล่านี้เมื่ออยู่โดดๆ ไม่มีบริบทของประโยคเข้ามาเกี่ยวข้อง เราจะไม่เข้าใจความหมายค่ะ และอาจจะทำให้สับสนได้ ดังตัวอย่าง ตัวอย่างคำว่าขันนะคะ ไก่ที่บ้านฉันขันในทุกๆเช้า ขันนี้หมายถึงไก่ขัน แม่ซื้อขันพลาสติกใบใหม่มาให้ใช้ ขันคำนี้หมายถึงภาชนะตักน้ำ ฉันรู้สึกขันกับเรื่องตลกที่พี่ชายเล่าให้ฟัง ขันนี้หมายถึงตลกขบขันนะคะ พ่อของเราเป็นคนที่ขยันขันแข็งเป็นอย่างมาก ขันนี้หมายถึงไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย มักใช้คู่กับแข็งเป็นขันแข็งค่ะ ลุงขันน็อตที่ล้อรถให้แน่นครบทุกล้อ ขันนี้หมายถึงหมุนเพื่อให้แน่น หรือเพื่อให้คลายค่ะ ตัวอย่างคำพ้องรูปและเสียงอื่นๆ ฉันหนึ่งหมายถึงคำที่แทนผู้พูด หมายถึงตัวฉัน ฉันที่สองหมายถึงกิน ใช้กับพระภิกษุสามเณรเท่านั้น ฉันที่สามหมายถึง เช่น หมายถึง อย่าง ตัวอย่างประโยคนะคะ จงอยู่ด้วยกันฉันญาติพี่น้อง คำต่อไปคำว่ามัน มันหนึ่ง ชื่อเรียกไม้เถาหรือไม้ต้นที่ใช้หัวเป็นอาหารได้ เช่นหัวมัน มันสอง เป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันชนิดหนึ่งในคน เช่น มันหมู มันไก่ มันสามคือคำที่เราใช้แทนผู้ที่เราพูดถึงมักใช้กับสัตว์สิ่งของ มันสี่หมายถึงเพลินถูกอกถูกใจเช่นมวยคู่นี้ชกกันมันมาก มันห้าหมายถึงมีรสอย่างกะทิอย่างถั่วลิสงคั่วหรือมีความเป็นเงาวาวเช่นขนมนี้มีรสหวานมันเหงื่อออกหน้าเป็นมันต่อไปนะคะเป็นคำพ้องความหมายหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำไวยพจน์คำไวยพจน์เป็นคำที่เขียนสะกดต่างกันรูปคำก็ต่างกันการอ่านก็ต่างกันแต่ทุกๆคำนั้นล้วนมีความหมายแนวเดียวกันหรืออย่างเดียวกันนะคะตัวอย่างคำที่มีความหมายหมายถึงฟ้าเช่นคำว่าณภานพดลเวหาเวหนทิคำพรอัมพรคคนำพรคคนางคคนาต่อไปเป็นคำที่มีความหมายที่หมายถึงดวงอาทิตย์เช่นคำว่าตะวันสุริยะสุริยาสุริยาสุรีทินกรทงไหระพีระวีคำที่มีความหมายหมายถึงน้ำเช่นคำว่าชนคำว่าวารีคำว่าอุทกคำที่มีความหมายหมายถึงป่าเช่นคำว่าวนาพนาพนาลีคำว่าไพรพนาสันพนาสนอรันพนัสคำที่มีความหมายหมายถึงฝนเช่นพัดพิรุณวัดสะคำที่มีความหมายหมายถึงไฟเช่นเพลิงอัคคีอัคคนีคำที่มีความหมายหมายถึงภูเขาเช่นดอยบรรพตสิงขรพนมสไลคีรีสิขรินคำที่มีความหมายหมายถึงลมเช่นมารุตวาตะวาโยวายุคำที่มีความหมายหมายถึงผู้หญิงเช่นกัลยา การดา ยุพิน เยาวมาน นารี สมร สุดา สตรี คำที่มีความหมายหมายถึงดอกไม้ เช่น ผกา พบู บุปผา มาลี บุหงา บุษบา บุษบัน บุษบง โกสุม คำที่มีความหมายหมายถึงม้า เช่น ภาชี มโนมัย อัสดร อัศวะ อาชา แสะ ดุรง สินทบ ไห คำที่มีความหมายหมายถึงเมือง เช่น พารา ธานี นคร บุรี ธานี คำที่มีความหมายหมายถึงยินดี เช่น ปรีดา เปรมปรี ปีติ ปลาบปลื้ม ภิรมย์ คำที่มีความหมายหมายถึงไป จร จรจรัน จรลี คันลาย คลาคลาย คำที่มีความหมายหมายถึงดวงจันทร์ เช่น แข โสม ศศิธร บุหลัน ทะแหง นิสากร ดวงเดือน นี่คือเรื่องคำพ้องที่ครูเล่ามาทั้งหมด หากนักเรียนข้องใจ สับสน หรือยังไม่เข้าใจให้สอบถามที่ครูได้ หรือย้อนดูตั้งแต่ต้นจนจบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับนักเรียนที่ตั้งใจเรียนค่ะ